มาจะใส่อีก
เอาของมาส่งเมื่อกี้นี่ครับผมอะไรเนี่ยถ่ายคลิปเหรอ
ส่งยังอีก ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่ไฟมาแล้วผมวันนี้ก็เป็นของที่เขาเรียกว่าอะไรเราสั่งมาเปลี่ยนรถเนาะเนี่ยแหละทำไมพี่ไฟบอกถึงอันไหนพอเก็บได้เอาไปเก็บเอาเนาะ
นี่บ่ที่ขอเงินไป
ใช่ครับอันนี้ก็คือของที่เก็บงานนะก็สั่งมานะมาใส่มาเก็บงานรถเวลาไปเก็บงานรถคันนั้นคันนี้นะผมเราเปลี่ยนของใหม่ให้ได้ไหมเราสั่งมาเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
มาเรามาถ่ายคลิป
ใกล้ๆมีไหม
เอานี่ก็ได้เนี่ยปากกาพอดีเลยเอาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอานะ ก็เขาบอกว่าถ่ายคลิปด้วยนะครับผมเห็นไหมถ่ายคลิปก่อนเปิดเนี่ย เราก็ถ่ายด้วยนะผมเนี่ยเพราะว่าเราก็ถ่ายคลิปนี่พี่น้องก็เป็น FC ด้วยเนาะเนี่ยเป็นพยานหลักฐานช่วยกันเนาะ เพราะว่าเราส่งของส่งอะไรก็มีถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับผมนั่นนี่นะเขาก็บอกถ่ายเราก็มา ถ่ายก็ถ่ายนี้ก็เราสั่งของเป็นของใหม่ให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ร้านเราไม่ใส่แล้วครับของเดิมของเดิมมันไม่ดีจะมาใส่ทำไม ก็สั่งใหม่มาเลยนะครับผมว่าอาจจะแกะยากนิดนึงนะพอดีไม่ได้กรรไกรมา นี่ อันนี้ก็สั่งเป็นเขาเรียกอะไรก่อน เรือนเร่งนะเรือนเร่งเราก็สั่งของใหม่มือหนึ่งเลยนะเนี่ย นะเข้าใจไหมหืม เข้าใจไหมร้านนี้ภายนะ ใส่ของใหม่ให้มือหนึ่งเลย ไม่ต้องถามนี่แกะกล่องซีลมาอย่างดี สวยๆมือหนึ่งเห็นไหมนี่ดูมาดูใกล้ๆมา เห็นไหมนี่เดี๋ยวก็บอกว่าอะไรก็ชอบพูดว่าร้านเราสั่งของใหม่ใส่โอล็อกโอลินให้เรียบร้อยนะผมเนี่ย
โอ้ ย คือเหลี่ยมแท้
สวยไหมสวยไหม
สวย
ของใหม่เลยนะเนี่ย อันนี้คือ เรียกอะไรก่อนเรือนลิ้นเร่ง
ใช่
นะเรือนเร่งลิ้นเร่งเขาเรียก
สั่งมาไว้คันไว้เก็บงานเผื่อคันไหนมี
ไว้เก็บงานนะผมนะเดี๋ยวก็สั่งมาดูนะผมนะ
เรือนเลขนี่สวย
ใช่ไหม
สวย
ก็สั่งมาไว้เก็บงานนะอันนี้เป็นของเวฟ110นี่แหละก็เพราะว่าเราขายเวฟ110เนาะ มันก็ต้องเป็นเวฟ110ครับผมนี่เห็นไหมนี่เราก็สั่งมาใส่ให้เนาะ นี่ปาก25ใช่ไหม
สวยค่ะ
ของใหม่มือหนึ่งครับเนี่ยปาก25สั่งมาใส่ให้ จบไหม จบไหม
จบ
มัวแต่ดูอยู่ <laughs> มัวแต่อยู่เดี๋ยวจบไหมคือจบไหมเห็นไหมพี่ไฟซื้อของมือหนึ่งมาให้ใส่เลยเห็นไหม ไม่ต้องพูดเยอะ เข้าใจไหม
ตอนใส่ใส่ไม่เป็นต้องจ้างช่างอีก
ใช่ครับอย่างนี้พี่ไฟใส่ไม่เป็นพี่ไฟไม่ใช่ช่างเนาะเราก็
ต้องเก็บไว้ให้ช่างใส่ให้
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือเอามาเปิดให้ดูเนาะเวลาเก็บงานเก็บอะไรเราก็บอกว่าเดี๋ยวลูกค้าว่า
ใช่ ทำไมมันแพงหนึ่งสั่งมาสองจ้างช่าง
ใช่นี่แหละพี่ไฟใส่ไม่เป็นเนาะต้องจ้างช่างเพราะอันไหนที่เก็บได้ลูกค้าเก็บไม่ได้พี่ไฟก็จะให้ไปเก็บเอาเนาะแต่ไหนพอพี่ไฟ่พอทำได้พี่ไฟก็จะทำให้อย่างนี้ก็สั่งมาไว้เก็บงานรถเนาะเราสั่งของใหม่มาให้ดูสดๆเลยใช่ไหมครับผมนะใครส่วนมาก
ใช่ ใช ใช่
FC เราไม่พูดหรอก FC เรารู้อยู่เนาะว่าเราใส่อะไรให้รถบ้างเราพยายามใส่แต่ของดีๆใหม่ๆด้วยอย่างอันนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็เบิกใหม่มือหนึ่งใส่ให้ด้วยเห็นไหมเนี่ย เอาแค่นี้ก็พอแล้วความใส่ใจเนาะเห็นไหมอันนี้ขนาดอันนี้เห็นไหมแค่ใส่ใจคิดเล็กๆน้อยๆเห็นไหมนี่ก็เบิกมือหนึ่งใส่ให้ด้วยเนาะใหม่กิ๊บๆเลยนะก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะคลิปหน้าคลิปอะไรมีพาไปดูอะไรอย่าลืมฝากติดตาม